สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปนี้มาดึกนิดหน่อยครับ ช่องตองพรพรหมครับ คลิปนี้คุยก่อนนอนกับตองพรพรหม ประจำวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหมาะสำหรับคนนอนดึกครับ ส่วนคนนอนไม่ดึกค่อยมาชมคลิปนี้ในวันต่อๆไปก็ได้ ชมเมื่อไหร่ก็ได้คลิปครับ คลิปของช่องตองพรพรหมมีประโยชน์สำหรับผู้ชม อย่างแน่นอน โดยเฉพาะท่านที่มีบัตรคนจนนะครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้เราจะคุยกันเรื่องบัตรคนจนจะใช้ได้ถึงเมื่อไหร่ น่าสนใจนะครับ และอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจอีกก็คือ กระทรวงการคลังได้เตรียมรับมือบัตร ที่เราใช้กันอยู่นี่ มันจะหมดอายุลงนี่ กระทรวงการคลังได้เตรียมรับมือไว้หรือยัง ประเด็นนี้น่าสนใจ นะครับ ก่อนอื่นก็ไป ดูเรื่องบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่ บัตรชนิดเดียวกันนี่แต่เรียกได้สองชื่อ นะครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพครับ จะ เรียกชื่ออะไรก็แล้วแต่ แต่เป็นที่เข้าใจว่าพี่น้องเข้าใจว่าเป็นบัตรเดียวกัน บางคนก็อาจจะไม่ชอบให้เรียกบัตรคนจนฟังแล้วมัน ไม่ค่อยลื่นหู แต่ถ้าเรียกว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยโอ้ฟังแล้วมี ดูเหมือนมีอะไรดีๆ เพราะว่า รัฐจัดสวัสดิการให้พี่น้องประชาชน แต่อย่างนี้นะครับ ก็ขอทำความเข้าใจกับพี่น้องที่ชมคลิปทางบ้าน ก็ไม่ได้เจตนาที่จะไปว่า ให้ผู้ที่ถือบัตรนี่ ไม่ชอบใจหรือไม่พอใจ นะครับ ให้เราเข้าใจว่าเวลาสื่อสารกันนี่สื่อสารให้เข้าใจว่ามันเป็นบัตรชนิดนี้ละ มันก็เหมือนกับนักเรียนที่ไปเข้าโรงเรียนนี่แหละครับ นักเรียนเนี่ยมีสองชื่อ ชื่อหนึ่งชื่อเล่นอ้าว เอาสมมุติว่าบัตรคนจนเนี่ยเป็นชื่อเล่นก็แล้วกัน ถ้าสมมติว่าเป็นนักเรียนไปเข้าโรงเรียนเนี่ย เวลาครูเรียกชื่อนี่ครูไม่รู้จักชื่อเล่น ครูก็ต้องเรียกชื่อจริง แต่เพื่อนฝูงที่อยู่ในนักเรียนห้องเดียวกันนี่ ก็ รู้จักกันว่าหมอนี่ชื่อบัตรคนจนนะ นะครับ แต่ถ้าครูเรียกชื่อนักเรียนตามบัญชีเรียกชื่อ ครูจะไม่เรียกว่าบัตรคนจน ครูก็จะเรียกชื่อว่าเด็กชายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างให้คลายเครียดกันหน่อยว่า แม้ว่าผู้ทำคลิปจะใช้ชื่อว่าบัตรคนจน หรืออธิบายว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ ให้มองที่เจตนาว่าจะสื่อสารให้เข้าใจว่าเป็นบัตรชนิดเดียวกันนั่นแหละ ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปพูดให้คนถือบัตรว่า คนถือบัตรเป็นคนจนนะก็ไม่ใช่ นะครับไม่ได้ไปว่าอย่างนั้น หรือถ้าหรือถ้าเราเรียกชื่อบัตรเต็มๆว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็หมายความว่ารัฐจัดสวัสดิการให้พี่น้องประชาชนอะไรก็แล้วแต่ เอาเป็นว่าเข้าใจกันว่า ไม่ได้มีเจตนาที่จะพูด ไปล้วงลึกถึงผู้ถือบัตรว่าเป็นคนจนเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เราพยายามจะสื่อสารว่า อ๋อมันชื่อบัตรนี้แหละ มันมีสองชื่อ ถ้าจะเรียกบัตรคนจนก็ชื่อเล่นเขาถ้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ชื่อจริงเขาให้เปรียบเทียบอย่างนี้นะครับ สรุปแล้วบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่จะมีตลอดไปนะครับ จะมีตลอดไป ประเด็นที่หนึ่งประเด็นอยู่ตรงนี้ ทำไมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องมีตลอดไป ก็เพราะว่ามีกฎหมาย ออกเป็นพรบแล้วนะครับชื่อพรบ ที่รองรับว่าประเทศไทยจะต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตลอดไปนี่ มีกฎหมาย พระราชบัญญัติการจัดประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานราก และสังคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่ชื่อกฎหมายเขานะครับ เพราะฉะนั้นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะต้องมีตามกฎหมายนี้ตลอดไป ไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาล สมัยต่อๆไป ก็ยังไม่แน่ว่าใครจะชนะการเลือกตั้งใครจะได้ตั้งรัฐบาลใครจะเป็นนายกยังไม่ทราบมันเป็นเรื่องอนาคต แต่ในอนาคตใครจะเป็นรัฐบาลก็ช่าง รัฐบาลจะต้องจัดสวัสดิการ ด้านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีให้ประชาชนตลอดไป ตามกฎหมายนี้ ตามพรบการจัดประชารัฐ สวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง สรุปเข้าใจนะครับว่าบัตร คนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีตลอดไปคู่กับประเทศไทย ถามว่าจะมีถึงเมื่อไหร่ มีจนกว่ากฎหมายฉบับนี้จะถูกยกเลิกหรือกฎหมายฉบับนี้จะถูก เปลี่ยนแปลงแก้ไขไปให้ไม่มีบัตรอันนั้นก็ ว่ากันไปในเรื่องของอนาคต แต่ในความเป็นจริงแล้วประเทศไทยถ้าออกกฎหมายอะไรมาแล้วส่วนใหญ่ก็จะมีกฎหมายนั้นตลอดไปยังไม่มีใครไปยกเลิกกฎหมายตัวไหนหรือแก้กฎหมายตัวไหนได้แบบ ชนิดพลิกฝ่ามือจากมีเป็นไม่มีนี่ ยังไม่เคยมีการแก้กฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นตัวไหนที่เป็นกฎหมายแล้วก็จะอยู่อย่างนั้นนะครับ เอาละครับบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีตลอดไปนะครับประเด็นที่หนึ่งเพราะมีกฎหมายรองรับคือพรบการจัดประชารัฐเพื่อสวัสดิการจัดประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับ อ้าวในเมื่อบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีตลอดไป แล้วคนที่ใช้บัตรล่ะจะได้ใช้ตลอดไปหรือไม่ อันนั้นไม่เกี่ยวกันนะครับบัตรก็มีเรื่องของบัตรไป ตามกฎหมายแต่คนจะได้ใช้บัตรตลอดไปหรือไม่ไม่ใช่อย่างนั้นขึ้นอยู่กับท่าน มีสิทธิ์หรือเปล่า เราจะได้ใช้ตลอดไป บัตรนี่ ตราบใดที่เรายังมีสิทธิ์ แต่ถ้าบัตรตราบใดที่เราหมดสิทธิ์มันจะไม่ได้ใช้ เราจะมีสิทธิ์เมื่อใดทีนี้ เมื่อเราใช้อยู่นี่แหละครับใครถือบัตรอยู่ตอนนี้แหละนั่นแหละมีสิทธิ์ง่ายครับง่ายไหมครับวิธีอธิบาย ใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ขณะนี้ และยังใช้ได้อยู่ขณะนี้ รัฐบาลยังเติมเงินเข้าบัตรให้ตลอดเวลาเนี่ยตตลอดทุกเดือนก็ใช้ได้ทุกเดือนนี่ นั่นแหละครับแปลว่าเรายังใช้ได้และได้รับสิทธิ์เราก็ได้ใช้ตลอดไป ทีนี้ มันหมดเขตการใช้มีไหม ไม่มี การหมดเขตมีแต่มาตรการที่เติมมีแต่มาตรการช่วยผ่านบัตรมันหมดเขตหมดระยะ เช่นโครงการเพิ่มกำลังซื้อนี่เขามาเป็นครั้งคราว เขาจะเติมเข้าบัตรทุกวันที่หนึ่งให้พิเศษสองร้อยนี่รัฐบาลบอกว่าจะให้หกเดือนนี่ให้วันที่หนึ่งธันวาคมสองร้อยหลังจากนั้นก็จะไม่ให้อีกนี่แบบนี้เขาเรียกว่าหมดเขตเฉพาะมาตรการ เป็นอย่างๆไปนะครับอันนั้นหมดเขต แต่สิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ถาวรอยู่ในบัตรนี่เช่นวงเงินหลุดซื้อสินค้า ค่ารถค่าแก๊สอะไรทำนองนี้นะครับมันก็ยังอยู่ตลอดไปอันนี้มันจะมีมาตรการถาวรกับไม่ถาวร อันไหนเป็นมาตรการถาวรก็จะอยู่ในบัตรตลอดไป ส่วนในอนาคตจะเพิ่มวงเงินให้อะไรยังไงนั้นเป็นเรื่องในอนาคตนะครับแต่มันจะมีอยู่ตลอดไป เขาเรียกว่ามาตรการถาวรมีในบัตรตลอดไปให้เราใช้ตลอดไป ส่วนมาตรการมาเป็นครั้งคราว มาแล้วหมดระยะก็หมดไปอันนั้นเขาเรียกว่ามาตรการชั่วคราวก็ เขาเขาไม่เรียกว่าหมดเขตเขาไม่เรียกว่าหมดอายุบัตรแต่หมด หมดมาตรการช่วยเหลือเป็นอย่างๆไปอันนั้นมาตรการไม่ถาวรนะครับมาตรการชั่วคราวนะครับ เข้าใจนะครับทีนี้เราจะใช้บัตรได้ตลอดไปตราบใดที่เรายังได้รับสิทธิ์ เราจะเราจะไม่ได้ใช้บัตรเมื่อเมื่อใดทีนี้ เราจะไม่ได้ใช้บัตรก็ต่อเมื่อหนึ่งผู้ ผู้ได้รับสิทธิ์เสียชีวิตก็ไม่ได้ใช้ นะครับ ประเด็นต่อมา ผู้ได้รับสิทธิ์นี่ ตอนแรกเป็นชาวบ้านธรรมดา เรียนหนังสืออยู่ได้รับสิทธิ์ถือบัตรอยู่ต่อมาไปสอบบรรจุเป็นราชการได้นี่อันนั้นเขาก็จะให้หมดสิทธิ์การใช้ให้ส่งบัตรคืนไปยังกรมบัญชีกลางนะครับอันนั้นก็จะหมดสิทธิ์การใช้บัตรนะครับมันก็มีระเบียบของมันอยู่นะครับ มีระเบียบของมันอยู่เราจะหมดสิทธิ์การใช้บัตรอีกเมื่อไรทีนี้ เมื่อเขาเปิดลงทะเบียนใหม่ ถ้าหากว่าเขาให้คนเก่าไปลงทะเบียนใหม่นี่เราไปลงทะเบียน แล้วเกิดลงแล้วไม่ผ่านการคัดกรองไม่ได้รับสิทธิ์นั่นเราจะหมดสิทธิ์การใช้นะครับ แต่ว่าถ้าตราบใดที่เขายังไม่ลงทะเบียนใหม่และเรายังมีบัตรและเรายังใช้สิทธิ์อยู่เราก็จะได้ใช้ตลอดไปนะครับ ได้ใช้ตลอดไป มันจะมีกรณีที่เราไม่ได้ใช้ตลอดไปก็มีแต่หนึ่งเสียชีวิตสอง สองนะครับ สอบบรรจุราชการได้เนี่ยชัดเจนเลยต้องให้ส่งคืนบัตรเพราะเขาไม่ให้ข้าราชการมีบัตรคนจนนะครับ อันนี้นะครับ ส่วนกรณีที่บอกว่าจะมีการทบทวนสิทธิ์ทุกหนึ่งปีเช่น ใครใช้บัตรอยู่ดีๆนี่แหละ สมมติ ต่อมาเกิดมีรายได้เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีอะไรก็ว่ากันไปนะก็จะมีการทบทวนสิทธิ์ใคร ไม่สมควรได้รับสิทธิ์ก็จะหมดสิทธิ์การใช้อันนั้นยังเป็นเรื่องไม่เกิดขึ้นเป็นเฉพาะข่าว มีเฉพาะข่าว แว่วๆมาเรื่อยว่ากระทรวงการคลังจะทำแบบนี้จะทำทำนองนี้แต่จนสุดท้ายก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ตราบใดข่าวใดที่ยังไม่เป็นทางการข่าวใดที่ยังไม่ได้ทำก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ โอเคนะครับ บัตรคนจนมีตลอดไปตามกฎหมายอันที่หนึ่งอันที่สองเราจะได้ใช้ตลอดไปตราบใดที่เรายังได้รับสิทธิ์นะครับ ต่อไปเมื่อเราหมดสิทธิ์เราจึงจะไม่ได้ใช้เช่นเสียชีวิตสอบบรรจุราชการได้อันนี้ไม่ได้ใช้ นะครับหรือลงทะเบียนใหม่ แล้วลงแล้วเราไม่ผ่านการคัดกรองไม่ได้รับสิทธิ์ก็จะไม่ได้ใช้อันนั้นเป็นเรื่องของการไม่ได้ใช้ต่อไปนะครับ ทีนี้ พอเราได้รับสิทธิ์สมมุติบัตรเราก็ได้รับสิทธิ์ ลงทะเบียนใหม่เราก็ได้รับสิทธิ์ เอาละครับ เราก็ใช้ต่อไปแต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่กระทรวงการคลังเขาเตรียมการรับมือหรือยังอันนี้ยังไม่ทราบ คือบัตรเนี่ยมันหมดอายุเป็น คำว่าบัตรหมดอายุเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคน คนหมดสิทธิ์ใช้บัตรนะครับคนยังมีสิทธิ์ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามกฎหมายตามระเบียบต่อไปแต่ว่าบัตรมันหมดอายุมันไม่สามารถใช้การได้นี่เป็นสิ่งที่กระทรวงการคลังจะต้องเตรียมการรับมือในอนาคต เพราะว่า คนที่เขาถือบัตรคนที่เขายังใช้บัตรนะ เขายังมีสิทธิ์เขายังได้ใช้บัตรต่ออยู่ ได้สวัสดิการจากบัตรแต่บังเอิญบัตรมันจะใช้ไม่ได้เพราะมันหมดอายุ นะครับหมดอายุ นี่แหละเป็นสิ่งที่กระทรวงการคลังจะต้องเตรียมการรับมือในอนาคต นะครับ เอาจะยกตัวอย่างบัตรหมดอายุให้ดู รับมือในอนาคตหมายความว่าเขาจะต้องมีการดำเนินการออกบัตรใหม่แทน บัตรเก่าที่หมดอายุ เมื่อบัตรเก่าหมดอายุเนี่ยจะทำอย่างไรจะต้องมีการชี้แจงมีข่าวออกมาจากกระทรวงการคลังไวๆนี้เพราะว่าตอนนี้บัตรเริ่มจะทยอยหมดอายุ มาดูครับเขาดูตรงไหนบัตรหมดอายุ อันนี้เป็นบัตรจริงนะครับ ที่เราขออนุญาตเจ้าของบัตรก็ปิดหน้าปิดตาเขาไว้ แล้วก็ปิดเลขสิบสามหลักชื่อ ไว้ก็โชว์ให้เห็นเฉพาะ ตรงที่ดูว่าบัตรหมดอายุจะหมดจะหมดเมื่อไหร่ มันอยู่จะอยู่ตรงนี้ครับ วันเดือนปีที่หมดอายุนี่จะอยู่ ใต้ เลขบัตร นะครับ ใต้เลข สิบหก ตัวหน้าบัตรนะครับ ยกตัวอย่างบัตรจริงฉบับนี้ก็คือ สิบทับยี่สิบสอง คำว่า สิบทับยี่สิบสองเนี่ยสิบก็หมายถึงเดือนตุลาเวลาเราไล่เดือนไปก็คือหนึ่งเป็นมกราสองกุมภาสามมีนาไล่ไปสิบจะเป็นเดือนตุลา ยี่สิบสองก็คือปีสองพันยี่สิบสองก็คือปีหน้า ปีที่เราอยู่ทุกวันนี้ถ้าเป็นปีคริสตศักราชก็คือปีสองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ดถ้าเป็นพศ ก็สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ถ้าบัตรนี้หมดอายุก็คือตุลาสองพันยี่สิบสองก็คือเดือนตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเพราะฉะนั้น จะมีกลุ่มหนึ่งที่ได้บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่บัตรจะหมดอายุใน เดือนตุลาคมปีหน้านี้ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นหมายความว่าถ้ายังไม่มีการลงทะเบียนใหม่ หรือมีการลงทะเบียนใหม่แต่ไม่ได้ออกบัตรใหม่แทนแต่ คนกลุ่มนี้ยังใช้บัตรเดิมอยู่นี้พอถึงเดือนตุลาปีสองพันยี่สิบสอง หรือปีสองพันห้าร้อยสิบห้าเดือนตุลาสองพันห้าร้อยสิบห้าเนี่ยบัตรเขาจะหมดอายุ เมื่อบัตรหมดอายุกระทรวงการคลังจะให้ทำอย่างไรอันนั้นจึงรอติดตามข่าวกันต่อไป มันจะมีบัตรหมดอายุเป็นรุ่นๆไปนะครับใครทำก่อนก็หมดอายุก่อน คือใครได้บัตรก่อนก็หมดอายุก่อน เป็นรุ่นๆไป นี่มาดูอีกรุ่น อันนี้ก็บัตรจริงนะครับปิดหน้าปิดตาปิด ชื่อนามสกุลเลขประชาชนสิบสามหลักเจ้าของบัตรไว้แล้วก็ปิดเลขสิบหกตัวหน้าบัตรไว้นี่ครับวันหมดอายุอยู่ตรงนี้ วันหมดอายุอีกรุ่นหนึ่งจะหมดอายุเดือนกันยายนสองพันยี่สิบสาม ก็คือหมดอายุในเดือนกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ เราจะเห็นได้ว่าในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ขนาดเอามาเพียงสองรุ่นนะครับนี่ จะมีบัตรหมดอายุ ทยอยหมดอายุ เมื่อบัตรหมดอายุบัตรเขาก็จะใช้ไม่ได้ นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหาแล้วขนาดยังบัตรยังไม่หมดอายุนี่ก็มีหลายท่านไปกดตู้ เอ ที เอ็ม แล้วมันกดไม่ได้ ก็อาจจะเจอปัญหาเพราะว่าบัตรมีความชื้น ตรงนี้ครับตรงชิปนี่ เปื้อนแล้วก็สกปรกชื้น บางทีไปกดตู้นี้กดไม่ได้ต้องเปลี่ยนตู้กด หรือไม่ก็ใช้ยางลบดินสอดำเนี่ยลบบริเวณชิปการ์ดของบัตรให้ ไม่สกปรก ยางลบลบให้แห้งเสร็จแล้วก็ผ้าแห้งๆเช็ด แล้วก็ไปเสียบเข้าตู้แล้วก็กดลองดูถ้ากดได้ก็เป็นเพราะ ชิปการ์ดสกปรกชิปการ์ดไม่ไม่โดนอ่านโดยโดยเครื่องมันก็มีปัญหาเหมือนกันเห็นไหมครับบัตรก็จะเริ่มมีปัญหา นี่ขนาดยังไม่หมดอายุแต่ถ้าหมดอายุเนี่ยจะใช้ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าหมดอายุปั๊บเราไปกดตู้ เอ ที เอ็ม นี่ทำนองนี้เขาจะแจ้งมาว่าให้ติดต่อ ธนาคารเจ้าของบัตรทันทีนะครับ นี่แหละครับสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นบัตรหมดอายุก็จะเป็นปัญหาหนึ่งที่กระทรวงการคลังจะต้องได้เร่งแก้ไขในโอกาสต่อไปนะครับในโอกาสต่อไปในบัตรจะทยอยหมดอายุนะครับ และก็จะได้มีการแก้ไขโดยกระทรวงการคลังว่าจะออกประกาศมาว่าให้คนที่บัตรหมดอายุแล้วนี่จะต้องไปทำยังไงที่ไหนในอนาคตต่อไปนะครับ เอาละครับค่ำคืนวันนี้ก็พูดคุยมานานพอสมควรนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาเป็นต้นไปปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะมีการเติมเงินเข้าบัตรไปตามปกตินะครับซึ่ง เงินที่เข้าในบัตรก็ได้เท่าเดิมนะครับ สองร้อย สามร้อย วงเงินรูดสินค้าวงเงินเพิ่มกำลังซื้อก็จะยังมีต่ออีกหนึ่งตุลาหนึ่งพฤศจิกาหนึ่งธันวาก็จะหมดนะครับในขณะที่การเพิ่มวงเงินยังไม่มี เพิ่มเฉพาะแก๊สเป็นห้าสิบห้าบาทต่อสามเดือนต่อบัตรนะครับแล้วก็เพิ่มวงเงินช่วยค่าน้ำประปาจาก ร้อยเป็น ไม่เกินสามร้อยสิบห้าแต่ได้คืนหนึ่งร้อยบาทนะครับไฟฟ้า จากใช้ไม่เกินสองร้อยสามสิบก็เพิ่มไม่ เป็นไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับเพิ่มจุดนี้ส่วนอันอื่นยังเหมือนเดิมทุกประการนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล วันที่เป่าเบนคนเคยเป็นแฟนมาตัดเยื่อใย ทิ่มความซ้ำไว้ให้ เจ็บอกใจเหมือนตายทั้ง เป็น เมื่ออายหมดทางน้องนางก็ มาจากลา หักอายคงเบิดค่า หรือว่าเพราะกรรมเพราะเวร ลืมสิ้นไมตรีเจ้าจึงจากนี้ไม่ห่วงเนื้อเย็น หักสองเฮาลำเค็นเจ้าเสาเป็นกำลังแรงใจ หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช้ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน